จ้างามๆ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะคะ มื้อนี้ครูป๋องสิมาบอกกับทุกคนที่มีโอกาสได้มาเบิ่งคลิปนี้ว่าสิเฮ็ดหยังต่อไปนี้ มื้อนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2567 ค่ะ สิมาบอกว่าสิเริ่มเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ผักรอบๆ บ้านเด้อจ้ะ เอ้า เป็นหยังคือเฮ็ดคลิปนี้ค่ะ เริ่มต้นก็คือ ทุกเช้าตื่นมาเฮาสิได้ยินเสียงปู่เพิ่นหดน้ำต้นไม้จ้ะ พอปู่หดแม่นบ่จ้ะ ย่าเพิ่นก็สิบอกว่า หดต้นนั้นแหน่เด้อ ต้นนี้แหน่เด้อ ใส่ปุ๋ยต้นนั้น ใส่ปุ๋ยต้นนี้ แน่ ผู้เฒ่าสองคนเด้อจ้ะ วัยเกษียณ เป็นหยังเพิ่นคือมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ เป็นหยังเพิ่นคือมีความสุขกับการที่ได้เบิ่งแยงต้นไม้ของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็น แฮ่งย่าเด้อจ้ะ เพิ่นมักปลูกผักปลูกหญ้า แล้วเพิ่นก็สิเอาผักเอาหญ้าของเพิ่นน่ะมากินเอง สองคนปู่กับย่าปลูกแม่นบ่จ้ะ เฮาสิเป็นคนไปถ่ายเบิ่งว่าปู่กับย่าเพิ่นปลูกหยังไว้แหน่ คลิปยังบ่ได้ตั้งชื่อเด้อจ้ะว่าเป็นอิหยัง กะซอยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเด้อจ้ะ ในการเฮ็ดคลิปท้าทายเจ้าของว่าต้นไม้ของปู่กับย่ารอบบ้านมีหยังแหน่ ซอยติดตามต่อไปเด้อจ้ะว่าต้นไม้ชนิดแรกที่สิไปแนะนำของบ้านนี้คือต้นหยังจ้า กะซอยติดตามกันจ้า เป็นกำลังใจให้กันจ้า จ้า มา เฮามาเบิ่งต้นไม้ต้นแรกกันเลยเด้อจ้าว่าสิแนะนำต้นไม้อิหยังรอบบ้านของปู่กับย่านะคะ ขอแนะนำต้นไม้ต้นนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักเด้อจ้ะ ให้ทายก่อน เป็นต้นไม้ที่มีรสชาติแบบขมแฮงนะคะ ตอนช่วงโควิดนะคะ เพิ่นเป็นพระเอกเลยในการซอยรักษาโรคโควิดนะคะ คิดออกแล้วแม่นบ่ค่ะ ต้นหยัง สิพามาเบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้ะ กล้องก็อาจจะแบบหมุนไปหมุนมานะคะ มือใหม่หัดถ่าย นี่เริ่มต้นทำคลิป อ้าว เอา นี่จ้าทุกคน นี่นะคะ ต้นหยังคะ ฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจร ดอกเพิ่นแบบน่าฮักแฮงเลยนะจ้ะ นี่ๆๆ ดอกเพิ่นแบบน่าฮักแฮงเลย สีขาว แล้วก็มีอันสีเลือดหมูซ่อนอยู่ทางในนะจ๊ะ เพิ่นสิเป็นไม้พุ่มนะคะ มีต้นหนึ่ง ตะกี้ปู่กับย่าเพิ่นปลูกหลายแฮง แต่ตอนนี้เหลือต้นเดียวนี่แหละค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่ซอยรักษานะคะ อาการทางเดินหายใจเนาะค่ะเนาะ พอกินเข้าไปเนี่ย มันจะซอยให้ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อต่างๆนะคะ ตามที่ได้ศึกษามานะคะ รสชาติของมันก็สิเป็นขมแฮงเลยล่ะค่ะ การใช้ประโยชน์ก็คือเพิ่นสิตัดเอาต้น แล้วก็เอาไปตากแดด พอเอาไปตากแดดเสร็จปุ๊บก็เอาไปต้มในน้ำร้อนแล้วก็มาจิบกินนะคะ พอเฮาได้กินน้ำ แบบจิบน้ำอุ่นคือน้ำชานะคะ ก็สิเฮ็ดให้คอของเฮาโล่ง รวมทั้งทางเดินหายใจของเฮาอะ มันก็สิโล่งๆนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ชนิดแรกเด้อค่ะ ที่สิแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้รู้จักกัน สำหรับต้นไม้ใบหญ้ารอบบ้านของปู่กับย่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปพ้อกันว่าสิแนะนำต้นหยังนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กับฟ้าทะลายโจร ตึ๊ก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ